ตากขึ้นไปครับ วัชพืชที่ปกคลุมผิวน้ำ SANYsy200c หนุ่มเบียร์ฟ้าบันดาลผู้ควบคุม นะครับ เป็นงานขุดลอกลำห้วยด้านท้ายอ่างเก็บน้ำห้วยตะโก นะครับตำบลจันทบเพชรอำเภอบ้านกวดจังหวัดบุรีรัมย์ บ้านสายโท7ใต้ ฟ้าบันดาลส่งมาครับ ส่งมาลุย งานนี้ จุดนี้ความยาวประมาณ400 เมตร นะครับ ทั้ง400 เมตรเนี่ย เท่าที่ดูนะครับจากสภาพพื้นที่แล้ว ดินสมองแทบจะตลอดทางเลย ส่งมา2คันครับยืนคนละฝั่ง ที่เห็นนี่คือฝั่ง ซ้ายมือนับจากจุดเริ่มต้น นะครับเป็นลำห้วยฝั่งซ้ายที่ หนุ่มเบียร์ รับจบ แต่ว่าเดินดีๆนะครับ อันตรายทุกย่างก้าว ดินกะทิทั้งนั้น นี่ครับ วัชพืชในน้ำครับ หนาๆเลย ไม่รู้มีปลาติดขึ้นไปด้วยหรือเปล่า ดูด้วยนะหนุ่มเบียร์มีปลาไหลติดขึ้นไปไหม เนี่ยผม ตำแหน่งมุมกล้องของผมก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามครับกับหนุ่มเบียร์ผมอยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง มีจิ้มเช็คสภาพพื้นที่ครับ ว่าแข็งหรือเปล่าสำหรับหนุ่มเบียร์ นี่ตากออกไป ให้เน้นไปที่หลังคันนะครับ ก็คือควักดินขึ้นมาวางหลังคัน 3 เมตรตลอดแนว ทั้งสองฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นพี่ตุ่มตามนะครับ ยืนฝั่งที่ผมยืนอยู่เนี่ย โกเบ SK 200 ขยับเดิน จิ้มดูแล้วเดินครับ เสียวๆอันตรายครับ ทีมงานฟ้าบันดาลก็ จากแคนดงบุรีรัมย์ วันนี้บินมาไกลครับ100 กว่าโล บ้านกวดบุรีรัมย์ ทำไมถึงต้องถึงมือฟ้าบันดาล เพราะว่างานนี้เสี่ยงครับ รถในพื้นที่ก็มี แต่ไม่มีใครสนใจครับ ก็ต้องจัดชุดนี้แหละ ชุดทำงานสะเทือนน้ำสะเทือนบกนี่แหละครับฟ้าบันดาลก่อสร้าง เจ้าของงานที่รับมาก็ ว่าจ้างฟ้าบันดาลต่อแล้วครับ เดี๋ยวช่วงหน้าจะพาไปดู ฝั่งของพี่ตุ่มตาม ซึ่งก็ตามหลังมาอยู่ ตอนนี้ ดูฝั่งของไอ้เจ้าหนุ่มเบียร์ไปก่อน เป็นการเดินเคลียร์ลิงก์ก่อนนะครับ เดินเคลียร์ลิงก์ก่อนเลย เดินเคลียร์ลิงก์ไปตักวัชพืชที่อยู่ใกล้ฝั่งออกไปนะครับ เพื่อให้เห็น ทิวทัศน์ สันลำห้วย ทิศทางจะเดิน นิ่มไว้ครับ นิ่มไว้ก่อน แล้วทุกอย่างจะปลอดภัย วัชพืชล้วนๆครับช่วงนี้ ขยับเดิน บางจุดก็เป็นเนิน บางจุดก็เป็นที่ต่ำที่ลุ่ม จุดที่เป็นเนินดินแข็งๆก็จะปลอดภัยครับ ส่วนที่ต่ำก็จะหวั่นๆหน่อย เกี่ยวดึงไป โอ้โห กระดกกระดก หญ้าเขียวๆ คุมไอ้นี่เอาไว้ คุมระดับ ชั้นดินนะครับ ระดับต่างชั้นดินเอาไว้ บึ้มเลยเมื่อกี้ หนุ่มเบียร์ ปั่นโซ่ก่อน นิ่มแล้ว นี่ครับฝั่งของหนุ่มเบียร์ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวช่วงหน้าครับไปดูฝั่งของพี่ตูมตามครับ พักฝั่งของหนุ่มเบียร์ไว้ เพราะว่าอีกหน่อยก็เนี่ยจะบังตรงนี้แหละ ก็จะมองไม่เห็นแล้ว เดี๋ยวหาทางข้ามไปอีกฝั่ง เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ